สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่อง แอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับ มาพบกับแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับ คลิปนี้ครับ อยู่สถานที่พักแรมนะครับ ได้แล้วบัดนี้ ตื่น ห้องก็ตื่นนะครับ นอนอยู่ศาลากลางบ้านเขาเจ้านะครับ เนี่ย มันก็ดีนอนก็ได้ นอนเฝ้าสิ่งเฝ้าของก็นี่แหละนะครับ เอา ไปแล้ว ทีมงานก่อน หม่องนอนก็ได้ ทีมงานเฮาครับ เขากินปลาอะไรตีครับ ทีมงานเฮา เพิ่นเฮ็ดหยังกินอยู่พ่อ อ่อมหัวปลาดุกจั่งใดเดี๋ยวนี้ บ่มีซี้นเลยติ จั่งว่าจั่งซั้น
ซี้นมันเอาไปผัดเบิดแล้ว
โอ้ เพิ่นผัดทั้งเนื้อมัน เพิ่นได้อ่อมทั้งหัวมันบ่สู่กิน โอ้ยเนาะ
อ่อมก็บ่สุกปานนั้นดอกค่ะ
เด้ เออ กินแล้วแม่นบ่
กินแล้วค่ะ
โอ้ เอาพักผ่อนเฮาแล้วก็ยังไปได้เข้าไป
แซ่บอยู่ค่ะ รวมๆ ก็ต้องไปยกเต็นท์ไปจองเฉย
เออ เอาละ ที่พักผ่อนของทีมงาน บางส่วนก็เขาเจ้าก็พักอยู่ในวัดพุ้นล่ะนะครับ สู่ผมพากันมาฮอดก่อน มาฮอดบัดนี้เพิ่นก็เลยไล่มาอยู่ อันอิหยังก็ ไล่มาอยู่ทางศาลากลางบ้านทางพี้นะครับ เมื่อคืนซุมบางส่วนซุมรถบัสมาฮอดดึกๆ ก็สงสัยพากันนอนอยู่รอบๆ หม่องตั้งเวทีนะครับ หรือนำพวกอู่พวกหยัง นำต้นไม้นำหยังหมู่หั่นล่ะนะครับ แต่ว่าศาลาเพิ่นบ่ให้เข้านะครับ นี่บางส่วน อีกทีมหนึ่งอยู่ทางพี้ พักผ่อนหย่อนอากาศ ครับพี่ ว่าลงไป ไอ้ชีวิตหมอลำพี่น้อง นะครับ ทีมงานก็ได้นะครับ เห็นด้านหน้าเวที เห็นด้านหน้าเวทีสวยๆ งามๆ แต่ความเป็นจริงกะนี่แหละ ความลำบากนะครับพี่น้อง อันนี้เต็นท์แอ๊ดดี้ครับ นอนกางใส่รถเลยนะครับ ความลำบาก ความ แต่ว่ากับชีวิต แต่ว่าดีมันบ่มีฝนครับ ช่วงนี้ฝนบ่ทันตก คันช่วงฝนนี่ฮ่างยากคัก ฮ่างลำบากคัก ยามฝนนะครับ แล่นเก็บสิ่งเก็บของอันนั้นอันนี้ ทีมไร่นอนกลางเดิ่นเลยวะ ทีมเลยพากันนอนกลางเดิ่นได้ติมื้อคืนนี่ แม่บาดนี่ นอนใต้ท้องรถก็มีบาดนี่ นอนใต้ท้องรถก็มี โอ้ อิหยังเฮ็ดหยังบาดนี่ ฮะ ซักผ้า
เดี๋ยวหาแม่แดงก่อน ครับ
ครับ หัวหน้าทีมพาลูกน้องนอนกลางหมอกว่านี่แม่ นอนตากหมอก อยู่หลายมื้อ ซักผ้าอันติ
ครับผม
เออ นี่ล่ะพี่น้อง เอา ตัดไป ทีมงานก็ได้พี่น้อง อันนี้ก็สินค้าเพิ่นเหมาแล้วนะครับ จากแม่พิไลซื้อให้พระเอกเล็กนะครับ แล้วก็พี่เปรมให้พระเอกเต้ ให้พระเอกตุ้มนะครับ จากพี่เปรมเนื้อแห้งเดียวเดียว แล้วก็จากพี่นิสลาให้ลูซี่ ให้ลุงตู่นะครับ แล้วก็ไส้กรอกจากพี่เต้าอ้วน พี่เต้าอ้วนเหมาแล้วนะครับ ไส้กรอกสิไปให้ทีมงานไว้แต่ทอดกิน แล้วก็แคบหมูนะครับ แล้วก็แคบหมูนะครับพี่น้อง แคบหมูนะครับ เก้าห่อนะครับ เดี๋ยวสิไปแจก ไปคั่วใส่ครัวใส่หยังไว้เขาเจ้า ให้เขาเจ้ากินนะครับ ไส้กรอก 24 ข้อ แคบหมูเก้าห่อนะครับ เราสิไปไว้ในครัวพุ้นละนะครับ ไว้แต่ให้ซุมเขาเจ้าไปตำบักหุ่งบักหอยเขาเจ้าได้กินกับแกมตำบักหุ่งเนาะ แคบหมูก็ได้ ไส้กรอกก็ให้เจ้าอยากทอดก็ทอดไปจั่งซี้ละ <coughs> ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง ผู้ซอยซื้อซอยเหมานะครับ มื้อสุดท้ายของการเดินสายนะครับ ของการเดินทางแล้วนะครับ วันนี้ก็สิได้พักยาวพุ้นละ พ้อกันอีกก็เดือนหน้าพุ้นละพี่น้องนะครับ ทีมงานก็ได้พากันอยู่จั่งซี้ละพี่น้องนะครับ นี่ ทางนั้นหางเครื่องเฮานะครับ พากันพักจั่งซี้ละ ได้ยินว่าเขาเจ้าเฮ็ดให้กินนั่นล่ะนะครับ แดนเซอร์บางส่วนก็พากันเข้าไปหาเอาแนวกินครัวของเฮานี่ล่ะ บ่ได้ไปยากเพิ่นดอกบัดนี้นะครับ ก็พากันเอามากินแล้ว บางคนก็ไปหาซื้อกิน ผู้บ่กินข้าวครัวก็ไปหาซื้อกิน รับผิดชอบ รับผิดชอบตนเอง จั่งซี้ล่ะ ปลาแดกบองก็ซื้อมาเมื่อคืนได้เป็นหมันซ้ำ บ่มีข้าวจ้ำ <laughs> เอา ก็สิได้กินมื้อนี้ล่ะ มื้อกินมื้อของเฮาก็แล้วมื้อนะครับ
มันล้างมันร้อน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เอาใส่ครับ
เอาใส่ในหั่นล่ะ บ่ร้อน ไอ้ไปล้างเองดอก เออ เอาพอมันบ่มันก็พอ โอเค ส่ำนั้นล่ะ เออ เอา แกงมาก หมอกบ่ลงใส่สูติเมื่อคืนนี่ นอนจั่งใด โอ้ยเนาะ พ่อเป้ก็ได้ จักว่าจะพาน้องนอนจั่งใดเว้ย นอนใต้รถ นอนตากหมอกมัน โอ้ ว่าสิกางเต็นท์ก็บ่พากันกาง บอกให้มานอนอยู่ในศาลาพี้ ใต้ฮ่มพี้ก็บ่พากันมา นี่แหละพี่น้อง ส่ำเข้าค่ายวันเถาะ ส่ำเข้าค่ายลูกเสือวันเถาะนะครับ เป็นการฝึกอันความอดทน ความสามัคคีของทีมงานไปนำในตัวนะครับ ความเป็นอยู่นี่ล่ะนะครับ นี่ แอ๊ดดี้ก็เตรียมมาสิล่ะพี่น้อง นี่ ใครอยู่ก็ คันอยากทอดมาม่าก็เตรียมมาพร้อม ถ้วยชามอุปกรณ์เตรียมมาพร้อม น้ำมันเตรียมมาพร้อม บ่ได้ไปยากเพิ่น คันหาอยากทอดไส้กรอกกับของกินก็ทอดกินอยู่นี่นะ แต่ว่านี่เพิ่นเหมาแล้ว เพิ่นเหมาเพิ่นซื้อแล้ว คันผู้บ่มีน้ำมันทอดอยู่ครัวใหญ่ก็เอากระทะไฟฟ้าแอ๊ดดี้กับน้ำมันนี่แหละทอดของเจ้าของนะครับ ทอดให้ทีมงานกินได้จั่งซี้นะ นะครับ ไปก็สิไปอาบน้ำซั่นเด้พี่น้องนะครับ สิไปอาบน้ำแล้ว น้ำก็สิยับย้ายใส่สวยเข้าไปในอันวัดพุ้นละ หลังฮ้านพุ้นละ จะเอาเต็นท์ไปกาง เต็นท์ก็ฮ้างแล้วเด้นี่พี่น้องก็ได้ <laughs> เต็นท์ตั้งแต่ปีกายพุ้น ตั้งแต่ปีแรกพุ้นครับพี่น้อง แต่ฤดูกาลแรกครับ เต็นท์อันซื้อใหม่ปีกายนี่ก็ฮ้างคือกันนะครับ เต็นท์ใหญ่อัน 3 คูณ 3 ก็ได้ ก็ฮ้าง มันบ่ทันบ่ทนบ่ยันจักอันแต่ซั่นดอก ข้อยก็เลยอันเก็บไปไว้บ้านนะครับ เต็นท์นั่งนำกันกับน้องๆ ซุมนั้นหลายคน ก็ฮ้างแล้ว แล้วเต็นท์นี่พอเอาเจาะ พอซ้ำได้ซื้อใหม่น่ะนะครับ ซ้ำได้ซื้อใหม่นะครับ อันนี้คันฝนตกมันก็รั่วอยู่นี่ อันนี้มาพอกัน กันอันนั้นซื่อๆ กันหมอกซื่อๆ น่ะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขายของไปเรื่อยก่อน เก็บเงินสิซื้ออีกอยู่พี่น้อง สิซื้อใหม่อยู่นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เสียไปส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าทางช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปาก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ